กราบแนวสวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคยครับผมกับช่องอดัมซอยปรัสครับผม ก็วันนี้ฮะ ทุนเจ็ดร้อยอืม กับ Fishingwar อีกแล้ว เออ ขอซ้ำอีกทีเถอะ เออ เมื่อวาน เมื่อวานก็ Fishingwar วันนี้ก็ Fishingwar เออ แต่เมื่อวานโหดจริงฮะ แม่งตัว ผมกะ คือแบบ ก็คือคลิปนั้นนะผมกะหมดจริงๆนะ เออ ผมกะ ยิงไปเรื่อยๆ เออ ด้วยความแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่แม่งเสือกระเบิดมาพันห้า ผมนี่ก็งงเลย เออ แต่วันนี้ก็ลุยฮะ ทุนเจ็ดร้อยแล้วกันวันนี้ อืม ผมไปเล่นในนี่มา อะไรวะ เล่นสล็อตมา มันเลยเหลือเท่านี้ จากพันห้านะ <laughs> จากพันห้า เออ เล่นมาเช้าก็เรียบร้อยเลย
หยุดนะ
เออ ก็เลยหยุดดีกว่า เอามายิงปลาต่อละกันครับ อืม ป่ะ ทุนสี่ เอ้ย เบ็ดสี่ เออ รากกันป่ะ สวยงามครับผม ร้อยหกสิบสี่ เท่าทุน แต่เราก็ยิงเรื่อยๆครับ อืม คือเราไม่ได้ปรับ bet เยอะอะไรเกินไป เยอะเลยแหละ อืม เพราะทุนกูไม่ได้เยอะนี่หว่า
เจ้าคู่
เอออ่า อัตราเต็มคือ สี่ร้อย วัยรุ่น โบ๊ะ
สายฟ้าจงลงมา
ฮันน่ะ ฮันน่ะ สองร้อย yes รูบวกมาแล้ว หนึ่งร้อย ปรับ bet นิดนึงครับ อืม bet ห้าไป ค้อนมาอีกแล้วว่ะ ค้อน ยิงชิ่ง โอ้โห ไม่มา ยังไง เปิดไปที่รูเล็ตอีกที โอ้โห แล้วจังหวะนี้จะยิงค้อน แต่ค้อนโดน body block อะ กลับมาอยู่ที่ ห้าร้อย
โอ้ไม่นะ
กลับมาอยู่ที่ห้าร้อยวันนี้ เริ่มกันใหม่ เริ่มกันใหม่
ย่อไปเลย
เริ่มกันใหม่ ยิงเข้าไป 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 ว้าว
หยุดนะ
โบ๊ะเอ้ย วันนี้มาอีกปะโบ๊ะกระโบ๊ะ พันห้า เอ้ย สองมาว่ะ เอาไป หนึ่ง สอง ว้าว สองไม่เกลือ สองไม่เกลือนะครับ วันนี้ซองไม่เกลือนะครับ โอ้โห ถึงว่า หนึ่งพันเลยเหรอ เฮ้ย ก็เอาเรื่อง ถ้าหนึ่งพันนี่เราบวกเท่าไหร่วะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หก หกร้อยใช่ไหม ใช่ปะ ระบบหกร้อยใช่ปะ เออ น่าจะประมาณนั้น อ่ะ ผมขออนุญาตข้ามนะ อันนี้ผมไม่เล่น มามามา ลุยต่อ เฟสมังกรนะครับผม ดอกนี้ ยิงอยู่กับเพื่อนเบ็ดหนึ่ง
โอ้ไม่นะ
ซึ่งรากสเต็ปเดียวเราเลย ไม่ใช่นี่หว่าแม่งยิงจี้
หยุดนะ
<laughs> เราอะนี่ฮะ สเต็ปลากครับ อืม รูเล็ตมา มังกรมา มังกรมา ไม่มา โอ้โหเพื่อน bye bye นะเพื่อน ขอให้นายโชคดี เอื้อหมด เดี๋ยวกูจะตามไปเร็วๆนี้ เออถ้ากูเล่นมังกรเนี่ยกูจะตามไปเร็วๆนี้แหละ คือ bet หนึ่งนี่ต้องสามร้อย up อะผมบอกเลยว่าสามร้อย up อะ
โอ้ไม่นะ
หลักสิบผมว่าเล่นไม่ไหวว่า
โอ้ไม่นะ
bet หนึ่ง ได้อยู่แหละ
โอ้ไม่นะ
เล่นศูนย์จุดห้าได้อยู่ ไปครับ
อายุเพลิงปล่อยความพิโรธของเจ้า
อ่า เอาโถกูดูว่ามังกรเอาปืนฟรีฮะหกสิบนัดอ่ะหกสิบนัดนี้ผมมอบให้มังกรหมดเลย เรียบร้อยดีหนู เสร็จพี่ เสร็จพี่หนูเท่าไหร่ โอ้สองร้อยห้าสิบ สามทีได้ไหมสักสี่ทีได้ไหมโอ้โหเอามาสองที ได้มาห้าร้อยเท่าเดิมเลย เฮ้ย สี่สิบแปดนัดครับ เอ่อ รออัดมังกรอีกสักนิดหนึ่ง เก็บไปอัดมังกรหน่อยอ่ะมาอีกแล้วมากูอัดเลย เอาไปเลยเพื่อน โบ๊ะ โบ๊ะก็เฮียแล้ว โอ้โห ไม่โบ๊ะเลยเฮ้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 ย ขอสักชุดดิโอ้ยสองร้อย ดี มาห้าร้อยแล้ว มาห้าร้อยแล้ว โบ๊ะ อีกตัวไม่ได้เหรอ โอ้โหนี่นี่ เสือไม่แตกหรือมั้งอะไรนะมันเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรวะไม่รู้อะผมเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ โบ๊ะบะ โบ๊ะบะไม่มาว่ะท่านผู้ชม
หยุดนะ
เกลื่อน
หยุดนะ
โอ้โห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 โอ้เป็นแพเลย อ้าว โอเคโอ้ห้าร้อยพอดีเลยเหรอ เฮ้ย เป๊ะบะ อ่ะโอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องกราบลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย วันนี้ก็ เอาเท่านี้พอ <laughs> แล้วเมื่อวานแหละ <laughs> ไม่ทำไปเล่นสล็อตเลยเดี๋ยวเมื่อวานพรุ่งนี้ทุนพันห้าแล้วกันเออทุนพันห้ายี่สิบแล้วกันครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊。